สวัสดีครับทุกคนกับผม Tar OldSailor นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับการ animate นะครับตัวหนังสือครับเวลาเราอาจจะใช้ในช่วง intro นะครับในช่วงเข้าคลิปของเราอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นแบบตัวเขียนนะครับ หรือว่าอะไรประมาณนี้ครับ เป็นแบบพิมพ์ดีดนะครับ ก็คือเราทำแอนิเมชันเนี่ยใน Procreate แล้วเราก็เอามาใช้ในเจ้าตัว Lumafusion นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับดาวน์โหลดพวก Sound Effect อะไรมาใส่นะครับ หรือว่าจะไปดาวน์โหลดจากที่ผมทำไว้ให้นะครับ ก็ลิงก์ใน description นะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นให้เราไปที่เจ้าแอปเนี่ยครับ Procreate ก่อนนะครับ โอเคนะครับ มาก่อนก็สมมุติถ้าใครเปิดเข้ามาใหม่ๆเลยมันต้องสร้างก่อนนะครับ ก็คือเนี่ยผมจะมีตัวอย่างอยู่แล้วในการสร้างก็คือพวก 4K หรือเราจะเอาเป็น Full HD ก็ได้นะครับเดี๋ยวค่อยไปสเกล ก็ กดเนี่ยครับบวกตรงนี้ก็ได้นะครับ ในการสร้างแล้วก็เนี่ยครับใส่พวก resolution ของ 4K เข้าไปหรือว่า Full HD นะครับ เข้าไปวันนี้เรากด create ตั้งชื่อของเราไว้ก็ได้นะครับ เวลาครั้งหน้าเราก็ได้ใช้ โอเคครับ ผมก็จะใช้เป็นแบบ 4K แล้วกัน ตัวแรกเนี่ยเดี๋ยวเราใช้เป็นไอ้นี่ก่อนแล้วกันเป็นตัวแบบเอฟเฟคตัวเขียนนะครับ ให้เรากดนี่ครับตรง layer แล้วมาที่ background layer นะครับ ให้ใช้เป็นสีเขียวนะครับ เพราะว่าเราจะเอาไป key green screen ออกทีหลังนะครับ อะไรประมาณนี้ ครับ จริงๆแล้วเนี่ย Lumafusion เขามี ตัวเจ้าตัวปรับไอ overlay มาใหม่นะครับ เราสามารถทำเป็นสีดำก็ได้นะครับ สีดำแล้วเอาไปปรับเป็นสกรีนเอานะครับ ตรงเนี้ยปรับ ป๊อปเข้ามานะครับ แล้วก็มาสร้าง นี่ครับ layer นี้ปุ๊บ แล้วไปเลือก brush นะครับ ที่เราต้องการใช้นะครับ แล้วก็ลอง วาดดูนะครับ เปลี่ยนเป็นสีขาวก่อนนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปรับขยาย brush ของเราได้นะครับ อาจจะเอาเป็น brush ที่ มีลูกเล่นหน่อยนะครับ อะไรประมาณนี้ ก็ลองดูนะครับ หาดูที่เราชอบนะ อันนี้ก็เป็นที่แถมมากับ เจ้าตัว Procreate อยู่แล้วนะครับ ไม่ได้มีอะไรแฟนซีโอเคนะครับ ก็ พอเราจะใช้ใช่ไหมครับ ให้เรา กดนี้ครับ ลากตรงข้างบนขึ้นมานะครับ ให้กด Record Screen นะครับ กด Start Record นะครับ หรือว่ากดตรงนี้เลยก็ได้นะครับ กดปุ๊บ 3210 นะครับ ก็เขียนนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าใครจะใช้เป็นปากกาสีอื่นเนี่ย ให้ใช้เป็น Green Screen นะครับ เพราะว่า โอเค ผิดนะครับ ตรงนี้ ปรับนี้ลงมา โอเคนะครับสำหรับคนที่จะใช้สีอื่นนะครับ ให้เป็น background เป็น Green Screen นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเอาไปทั้งคู่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเอาใหม่อีกรอบนึงนะครับ อัดใหม่นะครับกดอัด โอเค ก็ เขียนนะครับ อะไรประมาณนี้ แล้วก็กด หยุดนะครับ แล้วก็ไปที่ Lumafusion นะครับ แล้วก็ไปที่วิดีโอนะครับ ก็ดู 2 ตัวเมื่อสักครู่นะครับที่เราเอามา เดี๋ยวผมจะลองเอาเป็นตัวสีดำนะครับ background สีดำให้ดูก่อนนะครับ ครับก็เอา ลงมาบนคลิปนะครับ ก่อนอื่นก็เข้าไปในรูปดินสอนะครับ แล้วก็มาที่รูปสี่เหลี่ยมตรงนี้ มาที่ crop mode นะครับ ให้ crop เอาให้เหลือแค่สีดำด้านในนะครับ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ปิดไปนะครับ มาที่ blending mode นะครับ แล้วก็มาที่ screen นะครับ นี่เราก็ได้เอฟเฟกนี้แล้วนะครับ สวัสดีครับทุกคนกับผม Tar OldSailor นะครับ วันนี้ก็จะอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ผมต้องไปนะครับเพราะว่าคลิปผมอัดมา ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็เลื่อนหน่อย แล้วก็ยืดออกไปนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวเขียน แล้วก็ใส่ Sound Effect เข้าไปนะครับสำหรับคนที่ใช้เป็น Green Screen นะครับ ก็เดี๋ยวลบอันนี้ออกไปก่อน แล้วก็เอาตัว Green Screen เข้ามานะครับ กดเลือกคลิปนะครับ แล้วก็ in point นะครับ ก่อนที่จะเขียนเอา point ก็หลังเขียนเสร็จนะครับ ขั้นตอนเดียวกันครับ เข้าไป crop เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ cropping นะครับ ก็ crop เอาแค่ สีเขียวนะครับ ปุ๊บอะไรประมาณนี้แล้วก็มาที่รูปดอกจันตรงนี้นะครับ แล้วก็ขวาบนนะครับ รูปกุญแจ แล้วก็ลองเล่นแอนิเมชันดูนะครับ เนี่ยครับ เราก็ได้แอนิเมชัน ใช้งานได้เหมือนกันครับ แค่ถ้าเราจะใช้ตัว ดินสอหรือลายเส้นเราเนี่ยเป็นสีอื่นเนี่ยให้เราใช้เป็นตัว Clean Screen ครับ เพราะว่า เวลาเรา overlay สีพวกสีดำสีอะไรเนี่ยครับ สีมันจะหายไปด้วยนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ แล้วไปอีกหนึ่งตัวกันครับ เป็นตัวพิมพ์ดีดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไปที่ Procreate เหมือนเดิมนะครับ ให้เราเคลียร์ตรงนี้ไปนะครับ เหมือนกันครับ ใช้ในทางเดียวกัน ถ้าใครจะใช้ตัวหนังสือที่เป็นสีอื่นนะครับ ก็ให้ใช้ Green Screen สำหรับคนที่จะใช้ตัวหนังสือสีขาวก็ใช้เป็นพื้นดำก็ได้นะครับ ส่วนนี้ผมจะใช้เป็นพื้นดำแล้วกันครับ แล้วก็มาที่รูปประแจด้านนี้ครับ ด้านบนนะครับ ซ้ายบนแล้วก็กดบวกนะครับ Add Text นะครับ ตรงนี้ให้เลื่อน ปรับ เดี๋ยวผมจะปรับตรงนี้ก่อนนะครับ ปรับให้มันเป็นชิดนี่ครับ ชิดขวานะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงกลางหน่อยก็ได้ครับ จะขยาย หน่อยก็ได้นะครับ กดขยาย อะไรประมาณนี้ โอเคครับ แล้วก็เข้าไปพิมพ์นะครับ ประมาณ พิมพ์ตัว H ก่อนนะครับก่อนอื่น ครับ H ก่อนนะครับ พอ H เสร็จแล้วก็ให้มา ปรับด้านบนนี้ครับรูปประแจเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาที่ Canvas นะครับปิดตรงนี้ลงมาก่อนแล้วก็ Animation Assist นะครับกดเพิ่มเข้ามา โอเคแล้วเราก็มาหน้าต่างนี้เหมือนเดิม กด Duplicate นะครับ แล้วก็กดพิมพ์เลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับกด นี่ครับเลื่อนไปด้านซ้ายนะครับ Duplicate แล้วก็กดพิมพ์นะครับ แล้วก็มาหน้าต่างนี้ Duplicate กดพิมพ์ เหมือนเดิมนะครับจนกว่าเราจะได้เต็มประโยคของเรา เรียบร้อยครับผมได้เต็มประโยคผมแล้ว อะไรประมาณนี้ โอเคครับแล้ววิธีการ Export ออกไปก็คือให้มาที่รูปประแจเหมือนเดิมนะครับแล้วก็แชร์นะครับตรงนี้ให้มาดูที่ นี่ครับ Animate MP4 ก็ได้นะครับ แล้วมาดูความเร็วของเราจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับให้เราปรับ เนี่ยครับ ก็กด Export นะครับ ตอนนี้เราจะ Export ไป Lumafusion เลยก็ได้ นี่ครับก็จะมาอยู่ด้านนี้แล้ว นี่ครับก็จะขึ้นของเราประมาณนี้ แล้วก็ไปเหมือนเดิมนะครับ ไปที่สี่เหลี่ยม Blending นะครับ เปลี่ยนเป็นสกรีนนะครับ เราก็ได้แอนิเมชันนี้มานะครับ สวัสดีครับทุกคนกับโมก Tar OldSailor นะครับวันนี้ก็จะมานะครับแนะนำครับวิธีการ ถ้าคิดว่าตัว Hello เนี่ยมันหยุดเร็วเกินไปนะครับ เราจะ ถ่ายรูป เฟรมนี้ไปก็ได้นะครับแล้วก็ปิดทุกอย่างเนี่ยครับหรือแต่วิธีที่ง่ายสุดก็คือเรา ให้เราใช้เนี่ยครับ เราทำ layer เผื่อไว้เลยนะครับ ในตรงนี้ครับเนี่ย ไปเรื่อยๆเลยนะครับมันก็จะ ยาวให้เราไปเรื่อยๆนะครับความว่า hello แล้วเราก็ export ออกใหม่ไปอีกทีนะครับ ก็ ปรับความเร็วที่เราต้องการนะครับ นี่ครับ export ไปที่ Lumafusion เหมือนเดิม เอาตัวนี้ไปแทนนะครับ เนี่ยครับ สวัสดีครับทุกคนกับโมก Tar OldSailor นะครับวันนี้ก็จะมานะครับ ก็ประมาณนี้ครับวิธีการทำ animate นะครับตัวหนังสือมาใส่ intro ของเราหรือว่าใส่ในท่อนต่างๆในวิดีโอของเราได้หมดนะครับแล้วแต่ว่าเราจะเอาไปใช้ตรงไหนก็ลองปรับใช้กันดูนะครับผมก็แนะนำเทคนิคอะไรประมาณนี้อยู่เรื่อยๆครับถ้าใครสนใจชื่นชอบการตัดต่อในโทรศัพท์หรือว่าใน iPad เนี่ยก็กด Subscribe ช่องนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาคลิปใหม่ๆมาจะได้รับชมนะครับแล้วก็ก่อนจากกันในวันนี้ก็สวัสดีปีใหม่นะครับแล้วก็พบกันคลิปหน้าครับ